Stuff for one night. One night.
สวัสดีครับ พบกับ WhatPhone TV อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาบุกงานอะไรเอ่ยน้องขิง
เอ่อ มางานเปิดตัวนะคะ Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง
นี่ฮะที่เห็นมี
ดูบรรยากาศเลย
Galaxy Note Gallery ด้วยจะมีวาดรูปเล่นกันนะฮะ ก็เดี๋ยวนี้เราก็จะพาชมบรรยากาศในงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอใครที่น่าสนใจเราจะสัมภาษณ์มาให้ฟังกันนะฮะ ตอนนี้มาแวะดู Gallery Note สิบจุดหนึ่ง กันก่อน เหมือนกับการสเก็ตภาพบนกระดาษเลยฮะ นี่ครับ ภายในงาน ก็ตอนนี้ยังไม่เริ่มนะฮะกำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่
พี่ทำรู้ไหมวันนี้มีใครมาบ้าง
เอ่อ
ที่น่าสนใจเลย
ที่เด่นๆก็พี่นิ้วกลมครับ นักเขียนคนดังของเรา
ใช่ค่ะ
วันนี้จะมามีเซอร์ไพรส์ทำอะไรกับโน้ต สิบจุดหนึ่ง ภายในเวลา สิบจุดหนึ่ง วินาที
เรายังไม่รู้เออ
เดี๋ยวเราใช่ เดี๋ยวเรารอชมข้างใน
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีปูปายามาด้วยค่ะ
ครับ ดูปูกันฮะ
สวัสดีครับ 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 ครับ สวัสดีครับแขกไม่ใช่เลยครับ วันนี้คุณเป็นแขกรับเชิญผมครับ
วันนี้พี่รับเช็คแรงบันดาลใจเขานะฮะ
อ้าว
นอกเหนือจากอาชีพที่เป็นดีเจแล้วพิธีกรเนี่ยมาให้พี่เหรอ
ตรงมันแบบ
จะเอาตรงนี้หรือตรงนี้อ่ะ
หน้าจอนี้ ผมกลับเลยครับ
น้ำหนักของมันมีน้ำน้ำหนักของลายเส้นคือตรงคิ้วจะเป็นเป็นหนักอย่างหนึ่งตรงปลายผมจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ก็ไม่ได้รับสัมผัสอะไรเขาคือเขาไม่
ถอดไหมถอดถอดข้างบน
ไม่ไม่ไม่
มันสีไม่เข้ากับ
อย่าไปยุ่งกับครับ
Photoshop มันตัด
แอป Photoshop เนี่ยวันนี้นะครับยังมีอีกเยอะมีประมาณ ยี่สิบสามสิบแบบนะครับตัวได้ใหม่ด้วยนะครับนั้นเนี่ยต่อนี้ใครโพสต์รูปบนอินสตาแกรมอะไรทั้งหลายแหล่ก็ระวังดีๆนะครับว่าของจริงหรือของปลอมนะครับ
อันนี้พูดถึงของจริงหรือ
ไม่ไม่ใช่คุณ
ไม่ใช่ของไม่ใช่ของผมพี่
ไม่ใช่โทรศัพท์ผม
อ้าวพี่ไม่ติดเสีย
ฮัลโหลโทษขอโทษนะครับโทษนะครับพอดีผมอยู่อยู่บนเครื่องบินยังไงเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรครับ
ไม่ได้ปูไม่ว่าแต่เนี่ยขอแขกผู้มีเกียรติครับ
เอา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 กล้องซูมดูใกล้ๆก็ได้
ถ้าเป็น ถ้าเป็นภาษาบ้านๆแถวบ้านผมเรียกว่าบ้าไปแล้วนะฮะ S Pen นี้กล้องซูมไม่ดีครับมือผมก็สั่นขนาดปูอยู่ห่างขนาดนี้นะลำโพง
ตรงนี้คือลำโพงครับ
ทางด้านล่าง
ข้างล่างตรงนี้จุดเล็กๆคือไมค์ครับ
รับโทรศัพท์อยู่ตรงนี้
ตรงนี้คือวางโทรศัพท์ครับรับโทรศัพท์จากตรงนี้ครับ
แล้วปลายก็ยังเป็น
ปลายก็เป็นปากกาครับ
ปรบมือได้นะครับถ้าคุณทึ่งเหมือนผม ต่อจากนี้ไปเราจะเห็นนักธุรกิจบน บี ที เอส ยืนคุยกับปากกาตัวเองนะครับ จะถามว่าทำไหม ผมอยากเป็นคนแรกที่ได้เลยพี่สุดยอดมาก
ปกติถ้าคุณซื้อ Galaxy Note เนี่ยมันก็จะมีปากกาเรียก S Pen ธรรมดาเนี่ยติดมาอยู่แล้วนะครับ
ครับพี่
อันนี้เป็นหนึ่ง accessory ที่เราเอาเข้ามาเล่นนะครับ จริงๆมันเป็นมันเป็นโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะสะดวกเพราะบางทีเนี่ยเราไปไหนมาไหนเราไม่อยากพกหลายๆ device พร้อมกันนะครับ อันนี้ทำงานได้ด้วยใช้โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับก็จะสะดวกมากขึ้น
Samsung Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง เปิดตัวด้วย ที วี ซี ตัวนี้ แล้วหลังจากนี้จบทุกท่านเชิญทางด้านนอก และเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะกลับมาพบกันใหม่ เชิญชม ที วี ซี ครับ
มาดูกันว่านิ้วกลมจะสร้างสรรค์อะไรใน สิบจุดหนึ่ง นาที
สิบจุดหนึ่ง นาทีครับ ลองดูครับ คิดอยู่ว่าอยากจะเขียนเรื่องแรงบันดาลใจนะฮะ นี่ตัวเอกของเรื่องครับ คนเรามักจะชอบนั่งรอแรงบันดาลใจครับ แต่จริงๆแล้วแรงบันดาลใจเนี่ยผมว่าเราต้องออกไปหามัน เสร็จแล้วครับ อย่าลืมเข้าไปอ่านกันนะครับ
Samsung Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง คิดอะไรทำได้เลย
เนี่ยครับ ก็ตอนนี้ก็เจอกับพี่นิ้วกลมแล้วนะฮะไอดอลของเรา ก็ก่อนอื่นสงสัยไหมครับ
ครับ
ขอดูนิ้วพี่หน่อยได้ไหม
<laughs> อ่านดูได้ครับ
นิ้วโอเคโอเคครับ ก็เข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะ
ครับ
ก็สำหรับพี่เนี่ยเป็นนักคิดนักเขียนนะฮะ พี่คิดว่าไอตัว Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง เนี่ยมันเหมาะกับพี่ยังไง เรื่องการใช้งานอะไรเงี้ยครับ
ก็คิดว่าเหมาะกับคนที่ทำอาชีพความคิดสร้างสรรค์มากๆนะครับ เพราะว่ามันสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง ตั้งแต่แบบเขียนลายมือตัวเองลงไปเลย วาดรูป ถ่ายรูปมาก็เขียนใส่รูปไปได้อีก หรือว่าถ่ายรูปมาแล้วก็สามารถวาดรูปเติมเข้าไปในรูปถ่ายได้อีกเลยครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นการผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ในหัวเราเนี่ยลงไปในหน้าจอได้แบบง่ายมาก เพราะว่ามันมีปากกาที่ใช้ง่ายมากอะครับ
ครับผม
ของปูเหรอคะ ปูเป็นคนที่ค่อนข้าง multitask ชอบเป็นคน hyper ชอบทำทุกอย่างในเวลาเดียวกัน Galaxy Note จะเหมาะตรงนี้ว่ามันมีโปรแกรมหลายโปรแกรม และเป็น Android ซึ่งค่อนข้างเร็ว อย่างเช่น Adobe Photoshop ในเวลาจะตัดต่อรูปได้ด้วย จดคิวได้ด้วยทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันอย่างเงี้ยดีอะ
ที่ทำไฟล์มาหรือยัง
เท่านั้นเองนะฮะช่วงนี้
รวมถึงแสดงการสา
ครับผม แล้วก็เป็นที่แน่นอนว่าเจ้า Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง เนี่ย จะมีวางจำหน่ายในงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบสอง Showcase นะครับ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันที่เท่าไหร่นะน้องขิง
สี่ถึงเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
ครับผมสำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆนะครับ อยากลองเล่นเครื่องจริงก่อนซื้อเนี่ย ก็ไปเดินชมได้ที่งาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบสอง Showcase นะครับ รับรองเจอเจ้า Galaxy Note สิบจุดหนึ่ง แน่นอน ส่วนวันนี้ WhatPhone TV ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมไปเจอกันที่งานนะ